ผานกเขานะคะน้องหญิงถ่ายบรรยากาศมาให้เมืองค่ะมองนี่สวยอีหลีก็เลยถ่ายเป็นแนวแนวนอนให้เมืองนะคะว่าโคตรสวยเลยเขตที่จะติดต่ออำเภอเขตจังหวัดขอนแก่นค่ะอำเภอยังจำไม่ได้ภูผาม่านมั้งอันนี้นะคะไปอำเภอภูกระดึงนะคะจังหวัดเลยค่ะภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะตำบลผานกเขานะคะน้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีค่ะแดดลมลมตกฝนบ่ตกพร้อมนะคะเลยถ่ายให้เมืองค่ะนี่นี่เห็นบ่นี่ว้าวนี่นะคะนี่ซูมให้ดูเลยขับรถไปด้วยซูมไปด้วยค่ะอันนี้ก็คือเป็นเอ่อสถานที่อะไรไม่รู้อยู่ในเขาเลยนะนี่สถานที่สวยมากเลยเป็นอะไรไม่รู้อยู่ในภูเขานะคะซูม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 แล้วก็ลงมานิดนึงนี่ให้เห็นความชัดเจนค่ะอำเภอชุมแพอยู่ที่สี่สิบแปดกิโลนะคะที่เราจะไปปลายทางของมันอุ้ยรถนะคะจะแอร์มาพอดีวิวสวยเป๊ะตรงใจนี่รถทัวร์ไปจังหวัดเลยนะคะอืมแม่เป็นสวยอีหลีน้องหญิงบอบอพลาดจะมาทายอย่างเมืองนะคะขับรถช้าๆค่ะสวยอีหลีนี่ข้างตรงภูเขาเนี่ยอาจจะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นสถานที่ราชการเท่ากับโมโหนะคะหรือจะเป็นอุทยานหรือยังไงเราก็ไม่ทราบได้นะคะเพราะมันแรงทางถนนหนทางนะคะซูมให้มึงเราจะลดระยะเวลาเดินทางนี่ล่นออกมาเราจะไปดูตรงนี้ต่อค่ะหลังจากเราซูมเสร็จบางครั้งเราไปเห็นแล้วนะคะเราจะไปเห็นจุดสำคัญนี่ค่ะจุดสำคัญผู้ใดมากกะมาถงมาถ่ายนะคะผานกเขาค่ะแม่นี่ผานกเขาค่ะสวยบอสวยบักคักเลยเนี่ยอยู่ที่ถนนเลยถนนมะลิวัลย์เลยนะคะผานกเขานี่อยู่ติดกับปตทฝั่งซ้ายมือนะคะเลยไทยเมืองค่ะผู้ใดมากก็อยากเห็นอยากสวยผู้ใดว่ามีโอกาสได้มาน้องหญิงก็เลยถ่ายให้เมืองนะคะนี่เลิศมากเลิศมากเลิศมากยืนหนึ่งเลยสวยอีหลีบรรยากาศดีนี่ติดกับปตทตรงนี้นะคะจะไม่มีปั๊มน้ำมันแล้วนะคะใครจะเดินทางไปชุมแพกะเข้าเมืองนี้ค่ะก็จะลงเขาได้กะด้นเติบนะคะถือว่าด้นเติบเลยค่ะนี่หลังจากนี้เราก็จะขึ้นเขากันเลยท้ายเหีเมืองค่ะงามบองามเนาะนี่ถนนเส้นนี้ก็จะลัดเลาะเขาเส้นนี้ไปนะคะแล้วก็จะไปทะลุอำเภอชุมแพนะคะจังหวัดขอนแก่นนะคะจะเป็นอำเภอภูผาม่านนะคะบางนี้นะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะ รถก็จะทางก็จะคดคงคดเคี้ยว น้องหญิงไทยมึงเดี๋ยวความงามของธรรมศาสตร์รังสรรค์นะคะ ธรรมศาสตร์รังสรรค์ให้เราได้เจอสิ่งที่สวยงามทีเดียวค่ะ นี่ เสียออกสายไปทางนี้นะคะอยู่ตีนเขาค่ะหากสิบไดเห็นภูเขาแล้วนะคะ ปลายทางนี่เขาเรียกผานกเขานะคะน่าจะมี นกเยอะนะคะ จะเป็นอีเกียหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวนะคะนี่ปู สวยอีหลีค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดตรงนี้นะคะนี่ นี่กรุงเทพมหานครตรงไป อันนี้จะเซ็นมาจังหวัดเลยนะคะ เขาจะมาเซ็นนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เซเป็นสะพานค่ะ สะพานมองนี้ข้ามเขตปุ๊บก็เป็นจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะ เขตอำเภอ เอ่ออันนี้แม่น้ำนั่นแม่น้ำพองนะคะ แล้วก็จะเป็นขอนแก่นอำเภอภูเวียง ไม่ใช่ภูเวียงสิอำเภอภูผาม่านภูผาม่านนะคะ โอเคค่ะ น้องหญิง ขออนุญาตขึ้นเขาก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ